สวัสดีครับ คลิปนี้ช่อง R NINE Channel ครับ จะมาแนะนำกล้องหน้ารถยนต์นะครับหนึ่งตัว แต่จะไม่ระบุยี่ห้อนะครับ หากท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาที่ช่องได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งกล้องหน้านะครับ แล้วก็ตุ๊ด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 กล้องด้านหลังครับผม แต่ว่าตัวนี้ผมจะไม่ได้ไปติดที่ด้านนอกนะครับ จะติดไว้ที่กระจกด้านหลังรถนะครับ มีลูกเล่นอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาดูรูปลักษณ์ภายนอกตัวกล้องกันก่อน นี่นะครับอ่า คร่าวๆ ตัว body ของตัวกล้องนะครับ เป็นชิ้นงานโลหะนะครับ ไม่ใช่พลาสติก ส่วนหน้าจอดูความใหญ่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หน้าจอค่อนข้างกว้าง เมนูภาษาไทย ทัชสกรีน แถม memory สามสิบสอง กิก รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ เงื่อนไขการรับประกันก็ที่มันเกิดจากตัวอุปกรณ์นะครับผม ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการติดกับกระจกรถดูตัวดูดกระจกนะครับ ขายึด พอโดนความร้อนก็จะหล่นกระแทกบ่อยๆ แบบนั้นก็เกิดความเสียหายกับระบบได้นะครับ มันก็จะเหมือนกับพวกระบบ Android ของโทรศัพท์มือถือครับ ตัวนี้ผมแก้ปัญหา มีตัวยึดกับขากระจกหลังนะครับ ก็จะแก้ปัญหาเรื่องตัวดูดกระจกเวลาโดนความร้อน อย่างเช่น ดูดกระจกแบบนี้ครับ พอจอดที่ร้อนๆ มันจะหลุด มามาดูลูกเล่นกันดีกว่าครับ พูดซะนานแล้ว ตัวนี้ผมตั้งพักหน้าจอไว้นะครับ สัมผัสหนึ่งที หน้าจอก็จะขึ้น สัมผัสอีกหนึ่งที เห็นไหมครับ จะแบ่งสองช่องกล้องหน้าและกล้องหลัง แตะไปอีกหนึ่งทีครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องด้านหน้าอย่างเดียว แตะไปอีกหนึ่งทีครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องด้านหลังนะครับ แตะไปอีก ก็จะกลับสู่หน้าปกติก็คือแยกมุมกล้องหลังไว้ตรงมุม แล้วก็ส่วนหน้าจอมีอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับ จะเป็นปิด การบันทึกเสียง ถ้าใครอยากจะแบบใช้กล้องอย่างเดียวไม่ให้ได้ยินเสียง สนทนาหรือเสียงอะไรเข้าไปในไฟล์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูที่ปุ่มด้านข้างก็จะมีอยู่ ห้าปุ่ม ก็เป็นเมนู เนี่ยครับตามที่ หน้าจอครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้เป็นปุ่มทัชซะมากกว่าครับก็อ่ะผมเข้าไปที่รูปโฮมก็คือรูปบ้าน ตรงนี้จะเป็น วันที่ เวลาตัวนี้มันจะ อัปเดตอัตโนมัตินะครับคือเสียบ กล้องใหม่ก็ใช้ได้เลยเพราะว่าจะตั้ง เมนูต่างๆไปให้เรียบร้อยและจะเซตค่าเบื้องต้นไปให้แล้วครับใช้ง่ายครับ ตัวนี้ผมจะเข้าไปดูไฟล์ที่บันทึกไว้ก่อนนะครับ กดปุ่มโฮมแล้วกดไปที่ตัวไฟล์ตัวกลางปุ๊บ จะขึ้นรูป ไฟล์ขึ้นมาแตะไปหนึ่งทีครับ แตะไปหนึ่งทีคือ ช่องแรก จะเป็น กล้องด้านหน้า ไฟล์ที่สองจะเป็นกล้องด้านหลังอ่ะผมเข้าไปดูไฟล์แรก ก็จะขึ้นมาก็เลือกเล่น เลือกเล่นไฟล์กด play เล่นไปครับก็จะดูย้อนหลัง จากนั้นก็ออก ไปที่ปุ่ม Home อีกครั้งนึงครับเข้ามาที่ไฟล์ใหม่ เข้าไปที่ ไฟล์แล้วก็แยกไฟล์มาดูกล้องหลังครับ กดเข้าไปดูครับ เล่นย้อนหลัง ตัวนี้ ออกครับ ไปที่ ปุ่ม Home รูปบ้านเหมือนเดิมเข้าไปดูการตั้งค่า ตัวนี้สามสิบ วินาทีคือเป็นการตั้งพักหน้าจอไว้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆตัวนี้ครับก็ตาม เห็นไหมครับ กดเข้าไปดูก็คือตั้งค่าตามนี้เลยไม่ยุ่งยากครับมีอะไรบ้างก็จะมี ตัวจอภาพ ก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี เวลากลางคืนครับจะมีไฟอยู่ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี สามปุ่มเนี่ยครับด้านหน้าตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพลิกมาให้ดูปุ๊บ นี่ตรงนี้ไฟ แอล อี ดี อยู่นี่นะครับตกกลางคืนมันก็จะติด แล้วก็มีอะไรอีก ก็จะมีอันที่สอง เป็นการปิดเครื่องอัตโนมัติ เป็นความถี่ เสียงปุ่มกด ตันตั้งค่าภาษา ตั้งค่าวันที่และเวลา ตัวป้ายทะเบียนตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้นะครับ ผ่านก็จะเป็น เป็นรูปนะครับ แล้วก็จะมี อะไรเอ่ยกล้องไม่โฟกัส ก็จะเป็นการตั้งค่า เริ่มต้นกรณีแฮงค์นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มแรกด้านล่าง ก็จะเป็นการตั้งค่าเริ่มต้นก็คือมาเซตค่าวันที่เวลาอะไรใหม่ การที่แฮงก์ก็เหมือนกับว่าเครื่องค้างเนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่บอกครับ จะเป็นเครื่องตก ตกหล่นบ่อยๆ แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น เข้ามาดูรายละเอียดของตัวกล้องเวอร์ชันนะครับ ดับอีกแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ กล้องไม่โฟกัส อ่า โอเค เห็นแล้ว เนี่ยครับ ลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้ครับ ตอนนี้ออกมาหน้า home อีกครั้งหนึ่ง จะกลับเข้าไป บันทึกวิดีโอเหมือนเดิมก็กดตัวแรกนะครับ บันทึก ออกมาบันทึกแล้วก็กดบันทึกครับ ไปที่ปุ่มแดงปุ๊บ หน้านี้ก็จะเป็นการบันทึกโดยปกติครับ เราก็ไม่ได้ไปยุ่ง อะไรอีกแล้วครับผม ก็มาแนะนำ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม หากมีข้อสงสัย ต้องการสอบถามก็ทักเข้ามานะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ช่อง R NINE Channel ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม คลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ